ทุกคนมาแล้วมาแล้ว ทุกคนแป๊บนึงนะ คนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บทุกคนแป๊บนึงคนในนี่มากเลยแป๊บนึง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 
ไม่ใช่เนี่ยรออยู่
พี่มีน่า ทุกคนไปทุกคนไป ทุกคนไปทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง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  มาทุกคนนะ เราต้องมาดักข้างหน้าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย เหนื่อยมาก
ไปแล้วมาช้า
น้องแบมไลฟ์บ้านในไลฟ์บ้านโซน่าใช่ครับ
สวัสดีค่ะถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคนทุกคน
โซน่าได้อยู่กรุงเทพแล้วนะ
น่าเป็นไงทุกคน
ให้มันเป็นเรื่องของเมื่อคืนดีกว่า
ไลฟ์บ้านโซน่าลูก
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว
อย่าลืมโค้กนะโค้ก
ได้คนละ
โค้กสองแก้วนะโอเค
อะไรเข้าตาเห็นแวบ
ทุกคนนะ
อะไรเข้าตา
เมื่อกี้อะไรเข้าตา
อะไรเข้าตาอะไรอะคะ
อะไรนะนะนะ
อะไรอะ
แซวแซวแซว ทุกคนดู ดูแฟนคลับโซน่าอะ
ทุกกล้องทุกที่มีกล้องไลฟ์
ทุกคนดูทุกคนดู ทุกคน แอดขออยู่ข้างหลังนะ ไฟมันมาก ไป ไฟมันมากไป แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ แป๊บนึงอุ๊บ
อยู่ไหนอ่ะ อยากกินส้มตำบ้าน อยากกินอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
ส้มตำ
โอเคป่ะ เดี๋ยวไปสั่งเดี๋ยวไปสั่ง
กินไหม
ทุกคนลูกอยากกินส้มตำ ลูกอยากกินส้มตำ
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นคะ เต็มไปหมด
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นคะ
มาตกใจเลยอะไร จริงเหรอ
เอาทุกคนไปพี่แบมบ้าง
เดี๋ยวก็งงเดี๋ยวก็กระเป๋าเดี๋ยวก็อะไรไม่รู้หาย
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอะ
พี่ไม่เคยทำอะไรช้าเลย
ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อให้ของขวัญด้วย
หายไปไหนไม่รู้
พี่บุ๋ม เราก็ขอลูกขึ้นบนรถเลย
ให้พี่นั่งไปกับลูกกันเนาะ
น่าจะ
นั่งไปกับลูกเลย
แว่นหาย
ขาสั้นด้วยเดินตามไม่ทันเลยนะ
เห็นนะไปทำอะไรหายทุกอย่างเลย ไม่มี เห็นเขาไลฟ์ไง
ทุกคนแอดเดินไม่ทันลูกอะ
นั่งเลยแม่
เดินตามมันแบมเหนื่อยอะ
จริงแม่มันเดินไวเกินอะ
วิ่งไม่ทันอะ
ไม่ไหว นี่หนูขอมีหน้านั่งตรงนี้แล้วนะเนี่ย
นั่งเลยใครไม่ไหวนั่งเลยค่ะเดี๋ยวเข็นให้
เหนื่อยมากเดินตามแบมอะ
เข็นชนกันแล้วแม่ไม่ไหวอะไรอยู่กับเดี๋ยวมันอะ เพื่อนรอสองคนสุดท้าย
จริงเหรอ รอใคร รอพี่เหรอ
ทุกคนเดี๋ยวแบมหน่อยเหนื่อยมาก
เดี๋ยวก็จะไปเจอกันที่นู่นนะ ไม่หนูว่าจะแบบขอพารถพี่เบลไหม 5-4 โมงเลยเหรอ
ใช่เดินมา
ลูกลูกระวังลูก
แต่ก็ถึงพอดีเมื่อกี้เลยใช่ไหม หนูรีบไปส่งงานแล้วก็มาหาพี่ อุ้ยทำไมถึงไวจังอ่ะ
ทุกคนแบ่งๆกันดูนะ
ทำไมไม่ไปหา
เหนื่อย
รักเราก็เปลี่ยนไป รักจริงเนี่ยรักจริง มารับเนี่ย
ขาสั้นอะกูเดินไม่ทันลูก
แล้วเห็นอะไรอะเห็น
บุ๋มเดินไม่ทันเลยอะต้องวิ่งอะแบ
เดินไม่ทันจริงเดินไม่ทันลูกจริง
มขาแบบยาวมากหนูขายาวมากเลยลูก
น้องเห็นก้าวยาวแล้วแม่ก้าวกับตันน่ะ
หนูแม่ หนูก้าว
ขายังยาวอะ
เดินเร็ว
เหนื่อยมาแล้วเนี่ย
ก้าว ระดับขาแล้วอยากให้เอาปกติไหมเอาปกติถ้าปกติ
ผัดกันผัดกัน ผัดกันผัดกัน
ไม่ใช่พี่ พี่เป็นคนดี ลูกแม่เป็นคนดี
แม่เป็นผู้หญิง
ลูกแม่เป็นคนดี
ปล่อยลูกเดินไปเถอะ
ลูกแม่เป็นผู้หญิงแต่ว่าต้องไปซื้อกันเองนะ
ไม่ เดิน แบมเดินอ่ะ5 9บุ๋มยังอยู่9นึงอยู่เลย
แล้วขาอย่างสั้น กิน
แต่ละคนนี่มันสโลว์แล้วมันสโลว์แล้ว
นี่ทุกคนดูกวนปะบอกว่าเดินเร็วสโลว์ดู โคตรกวนเลยดูดิ กวนปะดูดิกวนปะ ทุกคนนี่ โคตรดื้ออะ
เราก็ต้องเดินอย่างนี้จริงเหรอวะ
แล้วดูคนอื่นมองดิ
พี่บุ๋มเราขอลูกนั่งตรงนั้น
ฮะ
จะได้ไหลได้
นี่ไงเดี๋ยวเข็นให้ก็ได้ให้น้องเดินไกลๆน้องนั่งนะ
พี่นุ้ยเราหนีมีหน้าออกจากบ้านแล้ว พี่นุ้ยเราหนีมีหน้าออกจากบ้านดีกว่า
เราหนี เราไม่เป็นอะไรใช่ไหม
จะหนีแล้วเนี่ย
เอไออย่างนี้เนาะ ไม่ได้หนีจะหนีไปไหนล่ะใครจะลูกอะ
จะขอป้ายหนีอยู่ดีอยู่หน้า
ก็ป้าก็เอามาคืนไงเอาป้ายหนูมาคืนหนูไง
เอะก็จะไปอยู่นั่นน่ะ เอะก็ไปเอะก็ไป
เอาถ้าหนูมงเนี่ยป้าก็ต้องไปทุกจังหวัดจริงๆนะ
ทุกคนคุยกันไปก่อนนะ
อันนี้ซ้อมไว้ก่อน
ไม่ได้ซ้อมแบบมันก็ไปจริงๆเลยดูแล้ว แม่หมอดูให้แล้ว
เขาถึงยังว่าประตูหนึ่งอ่ะ
ทำไมมันไกลจังวะ
ไม่แล้วหนูจอดรถประตู12อ่ะ
ไม่ ทุกคนดูดิไหม ดูแบบ มันเหนื่อยมากเลยอ่ะ โบใกล้แล้วประตูสองแล้ว
ประตูสองแล้ว
ประตูสองแล้ว
ประตูสองแล้ว อีกชุดเดียว
เออแบมอย่าลืมกาแฟนะ
รถแรง
เออกาแฟสองแก้วอ่ะอย่าลืมของพี่อ่ะ มีหน้าโค้กด้วยโค้กพี่อ่ะ
โค้กสองแก้วคนละ
โอ เคโค้กสองแก้ว
เป็นยังไงบ้างนักศึกษา วันนี้เป็นนักศึกษาเพิ่งเห็นเอาฟิต น่ารักเลยอ่ะ
คนถึงแล้วประตูหนึ่ง เดินมาจากประตู12อ่ะ
เดินกลับกันยังไงอะ พี่แบมไม่ชีบอกว่าพี่แบม
แต่ว่าเมื่อวานแม่จะแฟดกว่าแบบไปหน่อย
แต่ว่าโดนแม่ร่วม เออ
เออยืนใกล้กันหน่อยลูกยืนใกล้กันหน่อย
ยืนใกล้กันหน่อยใกล้กันหน่อยใกล้กันหน่อย
มันออกเฟรมมันออกเฟรม
ไม่หนูมันยังออกเฟรมอยู่อ่ะโอเค
เสิร์ฟกรุงเทพหน่อย
ไม่เห็นแม่โพสแต่ไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยกับแม่ไงไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
รถกอง ไม่รู้เลยพี่มอมอ อาจจะมีน้องรอ
ไว้โทรหาแม่แบบ
ทุกคนฝากแคปด้วยนะ
เออแรงมาก
มีหน้าเต้นเบบี้ทีดูหน่อยเต้นคู่กัน
ร้องเพลงให้หน่อยได้ไหมคะ
ทุกคนเตรียมอัดเขาจะเต้นนะทุกคนนะ
ทุกคนเตรียม
ใช่อยากจะเป็นเสื้อแบบ baby ต้องทำอะไรวันนี้ เราคงกันได้วันกับกำลัง แล้วบอกให้ร้องเพลงให้ นักร้องเต้นเลยเหรอ
เดี๋ยวกล้องมันสั่นอะ
ร้องให้หน่อย
ใครโทรศัพท์ว่างบ้างไลฟ์หมดเลย
อะไรนะ
ไลฟ์กันหมดเลย
อันนี้กันหมดเลย
ไม่มีเมมกันแล้วตอนนี้ไม่มีเมมแล้วเมมเต็ม
ไม่อยากถ่ายอยู่ เมมกี่ กิกะไบต์กิกะไบต์อ่ะ
แบมอยากเห็นดองอ่ะ
น้องอะไร
ดอง
ดอง
ใช่อยากเห็น
พี่ว่าเงินหรือคิวตอนนี้อาจจะไม่เหมือนกันแล้วนะ ก็คือยังคิว
เอาดีๆ หาฟิลเตอร์ให้หน่อยได้ไหม
ยังค้างอยู่ยังค้างอยู่เลย
หาฟิลเตอร์สวย
คือวันนี้อีกสักหนึ่งดีไหม ตอนไลฟ์อะ เลยเหรอ
ทุกคนแล้วแอดยิ้มอะไรก็ไม่รู้อะ
ใครถึงก่อนกันไม่รู้อ่ะ
เขินอะ
ใครถึงก่อนคนนั้นแพ้
ใครถึงก่อนไม่รู้เลยตอนเนี้ย
ใครถึง
เชื่อว่าเดินเร็วอยู่แล้ว
รถมาแล้ว
เลย
เดินเดินอยู่เดินไป
ทุกคน รถน้องมาแล้วนะครับมีรถของกองครับ นี่ครับรถเป็นรถบัส ทุกคนแป๊บนึงนะ นี่ครับรถน้องขึ้นรถกองครับ น้องเบน bye bye ลูก bye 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 ส่งลูกส่งลูกส่งลูกกันส่งลูกกัน
เจอกันนะ โอ้ยบอยกินอะไรอ่ะ น้องหิวข้าว
ลูกหิวข้าวทุกคน
แข็งแรง
อันนี้
พอสวยๆหน่อยพี่
พอไหม ใกล้พอไหม
ขอสวยๆสวยๆ
อะไรนะคะ
สวยๆสวย
คืนนี้ปักตะกร้าไม่หนูมาถาม
ปักค่ะปักปักเดี๋ยวกลับไปตั้งแต่ต้องไม่ปักเลยเพราะว่าเห็น
ทุกคนคืนนี้อย่าลืมไปช่วยน้องกดตะกร้ากันนะทุกคน น้องเดี๋ยวน้องขายของ
สวยมากสวยทุกวัน
ระวังเสื้อน้อง
ไหนรถเข็นมีน่า
ฉีกเกิน
รถเข็นมีน่าอยู่ที่น้องไงทุกคน
แล้วแบบเมื่อคืนยังสวยอยู่ไหม
ระวังเสื้อระวังเสื้อโอ้ไลฟ์ฟิว
สวยก็สวยทุกตอน
พี่มีนา
มีนะ ที่รักภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร
ดอลลิง
ทุกคน
อ้าว
ไปไกลๆเลยอ่ะ
ใช่มันไปมาเราอยู่ใกล้ไงเดี๋ยวไลฟ์
โอ้ พี่ซีสวยมากสวยที่สุดไม่เคยเห็นใครติดดอกลีลาวดีสวยขนาดนี้เลยอ่ะ
เวลาคุยยังไม่ชอบสบตา
อยากกินอะไรไหม
ขอยืมแสงกับโทรศัพท์หน่อยดิ ไปเจอกันไหมเดี๋ยวฟิวอีกแอกบ้านฟิวหลายรอบ
หรอ
โซแบมใจ
ใช่ลูกไป
แอกบ้านฟิวสองรอบไปเนี่ย ใช่หายาก
อยู่ง่ายกินง่าย
บอกน้องแล้วครับเดี๋ยวแอกบ้านเราฟิว
เห็นอะไรเจอหยิบจับได้เลย
สวยไหม
แล้วของหนูอะ
คนนี่พี่แบมยกกระเป๋าเป็นไง
เดี๋ยวให้พี่แบมเก็บกระเป๋า
โอ้โห เป็นไง แข็งแรงมากดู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  แข็งแรงมาก
ไปเลยไปเลยไปเลย
ของไป เอาของกระเป๋าไปสลับไปหมดเลย ไม่ได้ทำ ที่บ่นมาก
โซยักษ์ใช่ทุกคน เด็กยักษ์อ่ะเขาต้องแข็งแรงอยู่แล้วไง
ทำไมไม่ให้ยืมอ่ะ
น้องไม่ลืมครับน้องไม่ลืมแต่ว่าไม่มีใครใส่
ไม่ได้อาบน้ำ
น้องเลยเก็บไว้ครับ
พี่แบมไหนบอกอาบน้ำ หนูไม่ได้อาบ
เอ้ที่สนามบินค่ะทุกคนมารับลูกที่สนามบินลูกกำลังจะกลับโรงแรม
พี่ตามไปที่โรงแรมไหม อาจจะไปครับอาจจะไป
AI ถูกใจสิลูกเรามันเซ็กซี่เกินไงก็เลยปิวบ่อย
เอาทุกคนแบ่ง กันดู
เขาถีบที่ว่าไม่ได้ผ่านว่าส่งแรงมา
แบ่งกันดูนะ
อะไรนะล้มลงไปใน
คือไม่รู้จะแพนไปทางไหนแล้ว
ใช่
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวบอกน้องให้
แม่ตกใจเลยนะ
หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อหนูนอนอยู่นะ
ใช่หนูรอนอนอยู่
แม่น่าจะเห็นแฟน
ใช่
นอนตั้งแต่2 นาที
ใช่
อ๋อเหมือนมีหน้า
น่าจะทุ่มครึ่ง
ไม่มีใครไปกับ after party
AI ไม่ถูกใจ
อนามัยไหว้พระ
เสียวเกินใช่ใช่ลูกน้องปิดไม่ได้น้องปิดไม่ได้
ลูกบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้ไป after party ไม่ใช่มีน่าไม่ใช่โซแบม
ไม่มีเลย
ได้ครับเดี๋ยวบอกให้
แต่ความจริง เฮ้ย แต่หนูหลับแล้วแต่ทุ่มครึ่งแล้วนะหวานเจี๊ยบเลย
ใช่ TikTok ชอบอะไรกับลูกเรา แอบบ้านโดนปิวไป
แต่ตกใจได้ไง
หลับสนุกไหม
ไหนดูเขาบอกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเมื่อคืน
ต้องถามเนี่ยลื่นแฟนหนูสวยซะด้วยเนี่ยไม่รู้ว่าลื่นไหมแต่ที่แน่ๆตกเตียงแน่ๆ
ตอนนี้ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียว
อะไร ไม่ใช่หนูเลย
คนที่เข้ามาใหม่
หมดแล้วเจอกันนะคะเจอกันนะคะ
เอาอย่างอื่นนะ
คิดไม่ออก
มีหน้าเมื่อคืนชื่นใจเปล่า
เหม็นอะไรอ่ะ
รีบขึ้นรถเลยลูกส้วมแตกแล้วแม่ว่า
โซแบมตดป่ะลูก โซแบมตดหรือเปล่าโซแบมตดเปล่าตดหนูตดหรือเปล่า
ไปก่อนนะ
bye bye ลูก bye bye ทุกคนน้องไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวน้องใส่ครับเดี๋ยวน้องใส่ครับเดี๋ยวน้องไปถึงโรงแรมเดี๋ยวน้องใส่ น้องเพิ่งจะถอดทุกคน